เคยสงสัยกันไหมครับว่าเคล็ดลับของการมีอายุยืนยาวแบบสุขภาพดีๆ ไม่ใช่แค่อยู่ไปวันๆนะครับ แต่คือการใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่เนี่ย มันซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่ วันนี้เราจะไปไขความลับนั้น จากกลุ่มคนที่ได้ชื่อว่ามีอายุยืนที่สุดในโลกกันครับ แล้วถ้าเคล็ดลับของการมีชีวิตที่ยืนยาวเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในรูปแบบของยาเม็ด หรืออาหารเสริมแพงๆล่ะครับ แต่เป็นอะไรที่มันเรียบง่ายกว่านั้น แล้วก็หยั่งรากลึกลงไปในวิถีชีวิตของผู้คน แต่มันอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งบนโลกใบนี้นี่เอง สถานที่ที่ว่าเนี่ยนะครับ เขาเรียกกันว่า Blue Zone หรือ Blue Zone ครับ พูดง่ายๆ ก็คือเป็นพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ ที่ผู้คนเนี่ยมีอัตราการป่วยเป็นโรคเรื้อรังต่ำมาก แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวเป็นพิเศษเลย ซึ่งหนึ่งใน Blue Zone ที่ดังที่สุด ก็คือเกาะโอกินาวาที่ประเทศญี่ปุ่นนี่แหละครับ ที่เราจะไปเจาะลึกกันวันนี้ เอาล่ะครับ พร้อมกันหรือยัง เรามาเริ่มการเดินทางเพื่อไขรหัสอายุยืนไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า กับกฎทอง ห้า ข้อของชาวโอกินาวา ที่ทำให้พวกเขากลายเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่มีอายุขัยเฉลี่ยสูงที่สุดในโลกครับ กฎข้อแรกเลยนะครับ เริ่มจากเรื่องที่เบสิกที่สุด ก็คืออาหารการกิน หรือที่เขาว่ากันว่า you are what you eat หรือสิ่งที่เรากินเข้าไปก็คือตัวตนของเรานั่นเอง พอพูดถึงอาหารญี่ปุ่น หลายคนอาจจะนึกถึงข้าวกับปลาใช่ไหมครับ แต่สำหรับชาวโอกินาวาดั้งเดิมแล้วเนี่ย จานหลักของเขาจะเน้นพืชเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ มีทั้งมันเทศหวาน เต้าหู้ แล้วก็สาหร่ายเป็นตัวชูโรงเลย ส่วนเนื้อสัตว์กับปลาน่ะเหรอครับ ก็มีบ้างนะ แต่ในปริมาณที่น้อยมาก แล้วก็นานๆกินทีเท่านั้นเองครับ มาต่อกันที่กฎข้อที่ สอง ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องว่ากินอะไร แต่เป็นเรื่องของกินแค่ไหนครับ มันคือศิลปะของการรู้จักคำว่าพอดี ชาวโอกินาวาเขามีปรัชญาที่ทรงพลังมากๆเลยครับ ก่อนจะกินอาหารเนี่ยเขาจะพูดกับตัวเองว่าฮาราฮาชิบุ ซึ่งมันแปลว่ากินให้อิ่มแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แค่ประโยคสั้นๆ นี่แหละครับ แต่เปลี่ยนเกมสุขภาพได้เลยนะ ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ หลักการมันง่าย ๆ เลยคือ ให้เราหยุดกินเมื่อรู้สึกว่า เออ เกือบจะอิ่มแล้วแทนที่จะกินต่อไปจนรู้สึกว่าท้องแน่น ซึ่งเขาเชื่อกันว่ามันช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราทำงานได้ดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็ยังลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ ได้อีกด้วย ทีนี้เรามาดูกฎข้อที่ สาม กับข้อที่ สี่ ไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ เพราะว่า สอง เรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้งมากๆเลยในการสร้างชีวิตที่แข็งแรง จุดนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆเลย คือถ้าเป็นเราๆเนี่ยอาจจะนึกถึงการเข้ายิม หรือออกกำลังกายหนักๆใช่ไหมครับ แต่สำหรับชาวโอกินาวาแล้ว การเคลื่อนไหวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำสวน การเดิน หรือทำงานบ้านเล็กๆ น้อยๆเนี่ยเขาทำกันตลอดเวลาเลย ซึ่งการเคลื่อนไหวเบาๆ แต่สม่ำเสมอแบบนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมหาศาลเลย และนี่คือกุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่งครับ โมไอเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากในยุคที่หลายคนอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว คือมันไม่ใช่แค่กลุ่มเพื่อนธรรมดานะครับ แต่คือกลุ่มคนที่คอยสนับสนุนเกื้อกูลกันไปตลอดทั้งชีวิตเลย เปรียบไปก็เหมือนเป็นตาข่ายนิรภัย ทั้งทางสังคม การเงิน แล้วก็เรื่องของอารมณ์เลยครับ กลุ่มโมไอส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เขาจะฟอร์มทีมกันตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย แล้วก็มีความผูกพันกันไปตลอดชีวิต พวกเขาจะนัดเจอกันเป็นประจำเพื่อพูดคุย แบ่งปันเรื่องราว แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่แหละครับ คือระบบ support ที่แท้จริง ที่ทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว และแล้วก็มาถึงกฎข้อสุดท้ายครับ ซึ่งอาจจะเป็นข้อที่ลึกซึ้งที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของเป้าหมาย หรือเหตุผลของการตื่นนอนในแต่ละวันของเรานั่นเอง ในภาษาญี่ปุ่นมีคำที่เพราะมากๆคำหนึ่งครับ คือคำว่าอิคิไกซึ่งหมายถึงเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ มันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย มีเป้าหมาย แล้วก็เป็นแรงจูงใจให้เราเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างมีความสุขครับ พลังของเป้าหมายในชีวิตเนี่ยนะครับมันส่งผลกับสุขภาพของเราแบบไม่น่าเชื่อเลยนะ มีงานวิจัยที่เชื่อมโยงการมีอิคิไกเข้ากับความแข็งแกร่งของจิตใจ สุขภาพหัวใจที่ดีขึ้น และแน่นอนครับ มันเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยยืดอายุขัยให้ยาวนานขึ้นด้วย ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่เพื่อให้รอบด้านที่สุด เราก็ต้องมาดูกันหน่อยว่า ไอแนวคิดเรื่อง Blue Zone เนี่ย มันสมบูรณ์แบบไร้ที่ติจริงเหรอ ก็ต้องบอกกันตามตรงครับว่ามันก็มีข้อโต้แย้งอยู่บ้างเหมือนกัน คือนักวิจัยบางกลุ่มเขาก็ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความแม่นยำของบันทึกข้อมูลการเกิด แล้วก็อายุในสมัยก่อนของพื้นที่พวกนี้ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ยังถกเถียงกันอยู่ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการถกเถียงกันเรื่องข้อมูลอยู่บ้าง แต่พลังของหลักการที่ชาวโอกินาวายึดถือปฏิบัติกันเนี่ย เป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ เพราะแนวทางเหล่านี้ได้รับการยอมรับในวงกว้างเลยว่าช่วยส่งเสริมสุขภาพที่ดีได้จริง เรามาทบทวนกฎทอง ห้า ข้อนี้กันอีกครั้งแบบเร็วๆ นะครับ หนึ่ง คือ กินอาหารที่เน้นพืชเป็นหลัก สอง ยึดหลักการกินให้อิ่มแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม เคลื่อนไหวร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติในทุกๆวัน สี่ สร้างกลุ่มเพื่อนที่คอยสนับสนุนกันตลอดชีวิต หรือที่เรียกว่าโมไอ และข้อ ห้า ครับ ค้นหาเป้าหมายในการมีชีวิต หรืออิคิไกให้เจอ และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ลองกลับไปถามใจตัวเองดูนะครับว่า แล้วเอคิไกหรือเหตุผลที่ทำให้เราแต่ละคนอยากตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้า คืออะไร